ครับวันนี้ก็จะมาทำฮอร์โมนไข่นะครับ เราทำไปใช้เองครับ อันนี้ก็หน้ามะม่วงกำลังจะออกดอก จะออกดอกแล้วนะครับ ต้องทำฮอร์โมนไป ลดช่อมะม่วงสักหน่อยนะครับ หน้านี้มะม่วงมะนาวรู้สึกว่าจะออกดอก วันนี้ก็เลยจะมาทำฮอร์โมนไข่ครับ วัตถุดิบก็มีประมาณนี้นะครับไข่ไก่2แล้วก็น้ำตาลผงชูรส และเครื่องดื่มชูกำลัง แค่นี้นะครับ เริ่มทำเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกลวยนะครับ อันนี้ก็จะเอามาใส่น้ำนะครับใส่น้ำตาลกรอกลงขวดนะครับ แนะนำนะครับขวดที่ทำนะครับก็ให้เอา นะขวดน้ำอัดลมนะอย่างดีนะครับเพราะมันจะได้แข็งแรงครับ เริ่มทำเลยนะครับ รู้สึกว่าเขาจะไม่สมดุลกันเท่าไหร่ครับ ไม่สมดุลกันเท่าไหร่ โอเคแล้วครับทีนี้ เริ่มทำเลยนะครับ อันดับแรกก็ เอาน้ำตาลก่อนครับ น้ำตาลก็2ช้อน 2ช้อนโต๊ะนะครับ เอาน้ำตาลก่อนครับคือเขาจะได้ละลาย น้ำตาล2พอครับ ผงชูรสก็เอา2เหมือนกันนะครับ ครับ ผงชูรส2ครับแค่นี้พอครับ ต่อไปก็ ไข่ไก่ครับไข่ไก่ก็2เหมือนกัน เฉาะเลยครับ นะครับปล่อยเขาลงไปอย่างนั้นเลย ง่ายๆครับ อันนี้ทำ เสร็จแล้วก็ เอาไว้ก่อนนะครับคือหมักไว้สัก อาทิตย์หนึ่งครับต่อไปก็ เครื่องดื่มชูกำลังครับใส่กับประมาณสัก2ฝานะครับ1 2แค่นี้พอครับ อันนี้ถ้าสมมติว่า ต้องการ ไข่อีกสี่ ก็ชูรสน้ำปลาก็ขยับขึ้นไปตามกันทุกอย่างนะครับ ถ้าจะเอาเต็มขวดนี้เลยก็ได้ครับ เต็มขวดนี้ก็กับประมาณทัก5ไข่5ฟอง ไข่5ฟองแล้วก็น้ำตาลชูรสก็ต้องขยับมาเป็น5เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็จะเขย่าขวดนะครับเขย่าให้น้ำตาลละลาย นี่ครับน้ำตาลเขานอนก้น อันนี้ทำนี้เสร็จแล้วก็เอาหมักไว้ที่ร่มนะครับ เอาไว้ที่ระเบียงบ้านก็ได้นะครับ ให้แดดลำไรนิดๆนะครับไม่ต้องให้แดดโดนแดดมากครับ แล้วก็สำคัญสิ่งสำคัญเวลาเขย่าเวลาตอนเช้าต้องมาเปิดฝาให้ด้วยนะครับเปิดตรงนี้นะครับ มันจะมีก๊าซนะครับเปิดออกให้ทีนี้ก็ปิดไว้เหมือนเดิม วิธีเปิดก็ต้องพยายามอย่าให้ฝานี่เข้ามาหาตัวเองนะครับให้ออกไปข้างนอกอย่างนั้นเวลา มันจะ เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ มันจะระเบิดพุ่งเลยนะครับ ครับแค่นี้พอคืออันนี้ก็ เอาไปรดต้นไม้พอครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ